อ่าสวัสดีครับพ่อเจ้าจักรนะครับนี่อยู่พังงานะครับ เครื่องตัดหญ้าใบวาย ตัดทางปาล์มนะครับตัวนี้เอาทางปาล์มมากองกองกันนะครับ ใบปาล์มตอปาล์มอะไรปาล์มไม่รู้อะนะ เมื่อกี้เราวิ่ง แอล สาม ใช้ได้แต่ว่าเอ้ย แอล สาม มันจะไม่งานหยาบ ต้องไปที่ แอล สอง นะครับเราก็มาสุ่มๆกันนะครับ นี่ครับให้มันรู้กันไปเลยนะฮะ เอาไปนี่แหละ ปักปัก รถไถกี่แรงป๋ารถไถกี่แรงก็เจ็ดสิบแรง วู้ เอา ก็ตามที่เห็นนะครับ นี่ฮะเดินแค่รอบเดียวนะฮะอันนี้มันหลุดล่องไปฮะตัวนี้หลุดล่องไป หลุดหลุดล่องไปเตะเข้าไปไหมเออเตะตรงกลางๆอ่ะ นี่ครับเมื่อกี้ครับดูครับ
แต่ไม่ทันดูนี่เหมือนเดิมแล้ว ก่อนก่อนคนไม่มีใช่ไหม มาเหล็กเฉยๆใช่ไหม ใช่อ่ะมัน จะรับมาไม่ค่อยคมแล้ว
นี่ครับดูสภาพใบครับ เอาอีกสักทีไหม
นี่ไม่รู้โดนอะไรแม่งตกเก็บตกเก็บไฟขึ้นเลย
เมื่อกี้ไม่สะเก็ดไฟนิดนึง
อืม
เห็นอยู่มันอาจจะมีพวกหมุดหมุดเมื่อกี้
นะ เนี่ยมันไม่
ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้มันมีอาจจะมีสะเก็ด
เออนี่ทุกคนนี้ไงนี่อะไรทุกคนนี้นี่ถูกถูกอะไรไม่รู้
พี่บังเอาสักรอบนึงให้ไหมมันยุ่ยไปเลยเมื่อกี้มันตกล่องไป นะป๋าโก ขออะไรให้มันเรียบร้อยไปเลย ขอ
เอาเอาวิ่งแล้ว
ให้เรียบร้อยไปเลย
เอาแกะท้องเลยแกะท้องเลย
เอาให้เรียบร้อยไปเลย
ไม่นี่เราเราไม่ใช่เจ๊อยู่แล้วเราต้องการอะไรลูกร่วงมันเก็บไม่ได้ เราต้องการให้เขาเก็บลูกร่วงนั่นอย่างไงเห็นไหมถ้าว่าถ้าว่าเป็นโรคลูกบางบางคนมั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 นไม่เก็บ
ได้ครับป๋า
แต่เราถ้าเราตัดให้เตียนะมันลูกร่วงราคามันราคากับทลายมันเท่ากัน เราขายเท่ากันเข้าใจไหมบางคนมันไม่เก็บทีหลังมันเป็นปัญหา
อ๋อ อ๋อลูกล่วงเหรอ
มันก็งอกขึ้นมาเป็นต้น
อ๋
เราเป็นปัญหาอีกแต่ถ้าเราเก็บหมดปุ๊บมันไม่งอก
อ
ลูกร่วงอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าอ่านี่ลูกร่วงเขาเรียกลูกร่วงเพราะปลามันสุกแล้วอ่ะใช่ไหมแล้วแล้วเราแล้วเราลูกลงมาเวลาเขาเกี่ยวลงมามันก็ร่วงลงมา
อืมตามนั้นที่เหลือก็ไปวิ่งตัดหญ้าเอา โอเค ให้ภาพเป็นตัวคำตอบแล้วกัน ลูกพี่ต่อไปวิ่งวิ่งไฮหนึ่งวิ่งตัดรอบๆเลยได้ปะ ตัดเล่นเลยอ่ะวิ่ง กระต่ายหนึ่งอ่ะ เอากระต่ายหนึ่งวิ่งต้องต้องเวิร์กหนึ่งไง
ตายหนึ่งตัดหญ้าเนาะ
เออตัดหญ้าเออเออตัดหญ้าไปเลยเอาให้เอาให้โล่งสักเวิร์กหนึ่ง
เอาตัดหญ้าตัดหญ้า ตัดหญ้าเดี๋ยวมึงตัดนั่นนะมึงตัดกลางก่อนนั่น
Rồi cao.
เอาตัดไปลงเลยที่ตัดให้เขาอยู่ท้ายวิดีโอ
ผมรู้ว่า